เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ อุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูล ประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในเขตอุทยาน บริเวณหมู่เกาะอาดังราวี ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านายชัยพฤกษ์วีระวงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตะรุเตาเปิดเผยว่าตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการทบทวนช่วงเวลาปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานเพื่อให้การบริการจัดการแหล่งท่องเที่ยวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสภาพอากาศในแต่ละฤดูกาลและความสามารถในการรองรับได้ของทรัพยากรเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติได้ฟื้นตัวรวมทั้งมีความปลอดภัยต่อการท่องเที่ยวมีความชัดเจนสำหรับการดำเนินกิจกรรมหรือการอนุญาตเพื่อการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวโดยได้ประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูลจะปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในเขตอุทยานบริเวณหมู่เกาะอาดังราวีตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหากนักท่องเที่ยวมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวปากบาราโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม สี่ แปด ห้า วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน